คืนนี้ครับเวลา 02:45 น.นะครับผมคาราบาวครับ รอบที่ 4 จะมีลงแข่งกันหลายคู่เลยนะครับเป็นทีม Big Six จากพรีเมียร์ลีกเยอะมากนะครับผมมีสวอนซีครับพบกับแมนซิตี้อาร์เซนอลพบกับไบรตันลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซ วูฟพบกับเชลซีและนิวคาสเซิลพบกับสเปอร์นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้เป็นรอบที่ 4 แล้วครับผมถ้าเกิดเข้ารอบต่อมาทีมก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะสำหรับถ้วยคาราบาวครับ และสิ่งที่ น่าจับตาดูที่สุดเนี่ยคือลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับผมเพราะว่าฟอร์มตอนนี้มันเซเต็มแรงแล้วเซเต็มที่มากๆนะครับผมนัดนี้เนี่ยเจอกับพาเลซซึ่งเกมเจอพาเลซเป็นเกมแรกที่ทำให้ลิเวอร์พูลหลุดนะลิเวอร์พูลแพ้พาเลซเป็นทีมแรกเลยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะจริงๆผมก็กลัวมากนะตอนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งแต่ละนัดคือแม่งกลัวระแวงไปหมดแล้วอ่ะ มัน <laughs> ถ้ากับว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคือลิเวอร์พูลเล่นมา10นัดล่าสุดแพ้ไปครึ่งหนึ่งแพ้ไป5เกมแล้วนะครับผมถ้าเกมนี้แพ้อีกเนี่ย คือ มันจะแพ้มากกว่า 50% อีกนะครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสที่อาร์เนอร์จะร้อนตูดเนี่ยมันก็สูงมากเพราะตอนนี้ก็มีหลายข่าวเอาไปเล่นกันว่าใครจะเป็นตึงเต็งกุนซือคนต่อไปนะครับผม เรามาลองคาดเดากันหน่อยดีกว่านะครับผมว่า line up ของลิเวอร์พูลน่าจะใช้เป็นใครผมเชื่อว่าในการที่เล่นในถ้วยที่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ย น่าจะมีการ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะนะครับผมประตูเนี่ยคิดว่านะน่าจะใช้เป็นมาราชิวีอยู่นะครับผมแบ็คขวาเนี่ยส่วนตัวนะอยากให้ฟิมปงได้ลงบ้างเพราะหลังๆแบ็คลี่ได้เล่นเยอะกว่านะครับผมส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยเคอร์เคสเขาทำหน้าที่ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วไงเพราะฉะนั้นในถ้วยอื่นๆต้องให้เป็นร็อบโบได้ลงแล้วนะครับเซนเตอร์แบ็กก็คงจะเป็นเวอร์จิลฟานไดอยู่แล้วนะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยอยากจะให้เป็นโจโกเมสนะเพราะว่าแทบไม่ได้ลงเลยครับผมคนนี้อยู่เป็นเบื้องหลังกับลิเวอร์พูลมา10 ปีเลยนะให้เขามีโอกาสได้ลงหน่อยนะฮะส่วน กองกลางเนี่ยผมคิดว่าคงต้องพักหน่อยแหละโซโบเงี้ย โซโบกับเฟนแบ็กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เป็นแม็กอลิสเตอร์ มาสร้างฐานเกมรับเกมลุกให้กับในทีมหน่อยนะครับผมส่วนฝั่งขวา ซ้ายขวาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะใช้เป็นเคียซ่านะให้เขาได้ลงเยอะๆไปเลยนะผมเพราะว่าเขาจิตวิญญาณนักสู้ให้กับทีมอยู่แล้วนะครับ อีกคนนึงก็คงคิดว่าเป็นเอ็นกูโมฮาก็น่าจะดีเพราะว่าให้โอกาสเขาได้เล่นเนาะในฤดูกาลนี้สร้างผลงานได้ค่อนข้างโอเคในจำนวนนัดที่ได้ลงนะครับผมส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยอาจจะใช้เป็นเอนโด ใครที่แบบไม่ค่อยได้ลงอ่ะไม่ค่อยได้ลงคงต้องใช้ลงมาวางบ้างครับผมเอนโดอะไรอย่างนี้นะส่วนกองหน้าหน้าเป้าเนี่ยผมอยากจะให้ใช้เป็นอีซักนะเพราะว่าเขาซื้อแพงอ่ะซื้อเขามาแพง ให้เขาได้โชว์ฟอร์มเรื่อยๆให้เขาได้ลงมีโอกาสเล่นเรื่อยๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่มาลิเวอร์พูลยืนแค่ลูกเดียวเอง แล้วก็อีกหนึ่งคนครับที่ผมอยากให้ลงที่สุดเลยคือเวียตนี่แหละเพราะเป็นหนึ่งคนที่เหมือน ลิเวอร์พูลอ่ะจะยังจับทางกับนักเตะคนนี้ยังไม่ได้โอเคยังไม่ดีพอครับผมถ้าเกิดเรางัดร่างทองของนักเตะคนนี้ออกมาได้ผมเชื่อว่าน่าจะโอเคมากๆเลยสำหรับเวียตนะครับผมสังเกตไหมว่าเกมที่ผ่านมาอาร์เนอร์จับเวียตไปเล่นโยกตำแหน่งอะไรเละเทะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องให้โอกาสเขาหน่อยเวียตกับอีซักเนี่ยสองคนนี้โอ้โหรวมกันที่250ล้านเลยนะ ให้โอกาสเขาได้เล่นเยอะๆนะครับผมเชียร์ให้เอาสองคนนี้ลงมากฟิมปงด้วยเพราะว่าซื้อมาก็ไม่ค่อยจะให้เขาลงสักเท่าไหร่เลยนะอยากจะพยายามให้ลองใช้นักเตะที่ซื้อมาเนี่ย เยอะๆมากกว่านี้นะผมเพราะว่าตอนนี้อาร์เนอร์ยัง สลับ ตำแหน่งทีมในการเล่น11ตัวจริงของแต่ละนัดนะมันมั่วไปหมดเลยเว้ย11นัดนี่คือ11ตัวคนเล่นเนี่ย แทบจะเปลี่ยนไปเลยทุกนัดแต่ละนัดคือมันไม่เหมือนเดิมกันเลยอะนะครับผมจริงๆผมอยากให้อาร์เนอร์เนี่ยหา11ตัวจริงแบบเป็นตัวหลักอะแบบเป็นตัวหลักๆเลย11ตัวจริงไปเลยอะนะครับผมอยากจะให้ทำแบบนั้นไปสักทีเพราะตอนนี้ไม่มีแบบนั้นเลยนะลิเวอร์พูลคือเปลี่ยนถ่ายปรับแต่งตำแหน่งปรับแต่งนักเตะเต็มไปหมดเลยอะ หลายนัดแล้วผมทำให้ลิเวอร์พูลมันรวนไปหมดอย่างตอนนี้นะเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยนัดเจอพาเลซเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะครับผมถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย ยังมา <laughs> ยังตายคาบ้านอีกเนี่ยผมก็คิดว่า มันแทบจะไม่เหลือแล้วนะถ้าเกิดถ้วยคาราบาวคัพก็ยังจะตกไปอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะพลาดแล้วนะครับผมมันไม่ควรแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นศึกที่แพ้ไม่ได้เพราะถ้าเกิดแพ้มันก็จะตกรอบนะครับผมและผมเชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลเริ่มถ้วยเริ่มหายไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีแน่นอนครับผมทั้งตัวโค้ชแล้วก็แฟนบอลนะฮะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะทำได้นะผมว่าจะเอาคืนพาเลซได้เนาะ เดี๋ยวเรามาพรีวิวกันวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมว่าผลของคืนนี้ที่จะแข่งกันเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนตัวแล้วก็ เสียวนะจริงๆปกติเราดูลิเวอร์พูลมาแล้วแบบสบายใจลิเวอร์พูลมันมีฐานการเล่นที่แน่นที่เราโอเคไว้ใจได้มากเลยแต่พอผ่านมาตอนนี้1เดือนหลัง2เดือนหลังมาเนี่ยมันชักจะไม่ใช่แล้วอะ <laughs> คือลิเวอร์พูลมันจะเริ่มผมเชื่อว่าแฟนหงส์หลายๆคนก็คงจะกลัวเหมือนผมอะว่าแบบชิมจะรอดไหมวะเนี่ยเพราะว่าแต่ละนัดมันก็ลุ้นกันต่อนัดอะไม่พอนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปนะว่าโปรแกรมข้างหน้าที่รอลิเวอร์พูลอยู่แอสตันวิลล่าอย่างเงี้ยเพิ่งไปขย่มซิตี้มาไหนจะไปเจอเรอัลมาดริดอีกไปชนะบาร์เซโลนามาได้อีกไหนจะไปเจอแมนซิตี้อีก โปรแกรมฟักแมวอีกเยอะเลยครับผมถ้าเกิด ลิเวอร์พูลยังไม่รอดเนี่ย ยังโดนแย่งแต้มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะหลุดไปหมดแล้วมันก็จะส่งผลไม่ดีแน่นอนกับอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะทำได้เนาะเต็มที่นะครับผมก็แฟนหงส์หลายๆคนก็เตรียมตัวเตรียมใจกันมาให้ดีผมเนี่ยส่วนตัวแล้วก็ เตรียมใจไว้แล้วแหละเพราะว่าลิเวอร์พูลช่วงนี้ฟอร์มมันแย่มากๆนะครับผมแต่ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม 2:45 ทุกคู่แข่งกันพร้อมกันหมดนะครับผมคืนนี้คาราบาวคัพรอบที่ 4 แล้วครับผมไว้เจอกันภายในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวมาไปรีวิวผลกันนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ